Hi, good morning. Good morning Thailand. Good morning เนอะ ไทยน่าจะประมาณบ่ายๆแล้วใช่ปะ อรุณสวัสดิ์ from Poland นะคะ I'm back. I'm back. I'm back. สวัสดี from Poland นะคะทุกคน คนดู ฉ่ำมงมาก <laughs> สวัสดี 400 ล้านคนค่ะ What time is there? It's 8:30 here. It's still morning. สวยมาก พี่ปาปังมากขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ ตอนนี้กำลังแต่งหน้าทำผม แต่งหน้าเสร็จแล้ว วันนี้แต่งแค่นี้เบาๆ ไปทานข้าวเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะมี ซ้อมนะคะ ตอน 10 โมง จะมีซ้อม งาน model talent คืนนี้ คืนนี้จะมีการแข่งขันรอบ model talent นะคะ ก็ เดี๋ยวรอติดตามกันได้ การประกวดคืนนี้มันจะช่วงประมาณ1 ทุ่มของที่นี่1 ทุ่มของที่นี่ก็ประมาณ5 ทุ่มของที่เมืองไทย5 ทุ่มเที่ยงคืนประมาณเนี้ย แล้วก็เดี๋ยวเขาจะ ไลฟ์ให้ดูแค่ คืองานวันนี้มันจะมีการโชว์แบบความสามารถพิเศษของคนที่ผ่านเข้ารอบด้วย แต่เขาอาจจะไลฟ์ให้ดูแค่ช่วง model talent เขาจะไม่ได้ไลฟ์ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็ รอดูกันได้ค่ะ ค่อนข้างที่จะดึกนิดนึง แต่ถ้าเกิดว่าใครยังไม่หลับก็รอติดตามชมกันได้ ส่วนการตัดสินก็จะเป็นแข่งแต่ละทวีป แล้วก็หาผู้เข้ารอบ2คนสุดท้ายของแต่ละทวีป แล้วก็เอา2คนสุดท้ายของแต่ละทวีปมาแข่งกันอีกรอบ ก็จะหาผู้ชนะของ แต่ละทวีป เท่ากับว่าจะมีผู้ชนะทั้งหมด5คน ทวีปละ1คน นะจ๊ะ สวยมากขอบคุณค่ะ ทำไมผมพี่แพรดูเสียจังคะ หนูลูก เป็นนางงาม ทำผมทุกวัน โดนความร้อนทุกวัน เอาอะไรมาดีก่อนคะ มันไม่ขาดหมดหัวก็บุญแล้วค่ะ ก่อนที่จะมาเนี่ยคือพาไปทำผมมาเป็นการดัด เป็นการเพิ่มน้ำยาดัดผม ให้แล้วผมมันก็จะแห้งลงไปนิดนึงแต่เพื่อที่จะให้ผมมันสามารถที่จะม้วนเราอยู่ได้นานมันก็ จำเป็นที่จะต้องให้ผมเสีย ได้อย่างเสียอย่างนะจ๊ะ นะจ๊ะเพราะว่ามันไม่สามารถที่จะดีคือถ้าผมสุขภาพดีเกินไปอ่ะม้วนแล้วมันก็จะคลายเร็วมาก แม่สวัสดีค่ะคุณแม่นิกกี้ของน้อง ไม่ได้เนาะ เนี่ยฉันเป็นอย่างเงี้ยทุกวันนะเธอจะเอาผมอะไรมาสุขภาพดีก่อนไม่ได้เนาะมันต้องแบบว่าดูแลเนาะถ้าจะเอาผมดีก็คือต้องไม่ทำผมเนาะ ฉันก็อยากจะผมสุขภาพดีเธอจริงแต่ถ้าผมสุขภาพดีไปม้วนไม่อยู่พวกเธออยากได้ฟาร่าทำฟาร่าไม่ได้อีกลำบากอีก ไม่ได้เนาะ ทนไปก่อนเดี๋ยวประกวดเสร็จทำหน้าที่ปฏิบัติภารกิจเสร็จปุ๊บค่อยวิ่งไปร้านทำผม แต่การที่จะทำให้ผมเสียแบบนี้กลับมาฟื้นฟูเร็วขึ้นคือการทำเคราติน I love มาก การทำเคราตินคือ I love มากคือผมฟื้นฟูกลับมาได้เร็วมาก ผมดีเท่ากับประกวดนางงาม <laughs> ผมดีไม่ได้ค่ะประกวดนางงามคือผมดีไม่ได้ ไม่งั้นมันจะม้วนไม่อยู่ โหยคนดูเยอะจังเลยอ่ะ Good morning ค่ะ Good morning จาก โปแลนด์นะคะวันนี้ตื่นตอนประมาณ ตี 5แล้วก็ ตี 5:30 ตื่น ตี 5:30แล้วก็ไป ยิมมา ออกกำลังกายไปประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วก็กลับมาแต่งหน้าทำผมอยู่ตอนนี้แล้วก็วันนี้ตอนเช้าจะเป็นการซ้อมรอบ Talent Model แล้วก็ตอนกลางคืนก็จะเป็นการแข่งขัน Talent Model แล้วก็จะมีในเรื่องของการประมูลของเป็น Charity ใดๆด้วยนะคะก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตรายละเอียดให้ฟังกัน นี่กินเย็นตาโฟอยู่เย็นตาโฟอยู่แม่ อยากกินเย็นตาโฟอ่ะอาหารไทยที่อยากกินอย่างเดียวตอนนี้คือเย็นตาโฟ แปลกมาก ได้เข้ายิมแล้วใช่ในที่สุดนะคะ ก็คือได้เข้ายิมแล้วจ้ะแล้ววันนี้ก็คือเดินไปเปิดยิมเขาเองด้วย โทรไปถามพนักงานเขาเมื่อคืนว่าปกติยิมเปิดกี่โมงเขาบอกว่า 7 โมง แล้วนี่ก็คือตื่น ตี 5:30เพราะว่าถ้าจะไป 7 โมงอ่ะเดี๋ยวจะกลับมาแต่งตัวไม่ทัน ก็เลยถามเขาไปแล้วเขาก็บอกว่า จริงๆอ่ะประตูไม่ได้ล็อกนะถ้าอยู่แบบตื่นแล้วอยู่ก็ไปเลยก็ได้นี่ก็เลยก็ไปเปิดประตูยิมเลย 6 โมงเช้า ให้มันจบแล้วก็ไปออกกำลังกายคนเดียว ม่วนหลายจอยหลายมีความสุขมาก ในที่สุดก็ได้ออกกำลังกายสักที โอ้โห สวัสดี600คนนะคะ คนดูเยอะจังเลยอ่ะ วันนี้เขามี ของไอ้นี่กันนี่ใช่ปะ Universe ปฐมนิเทศปะ หรือว่าของเมื่อวานหรือยังไง พอไม่ได้อัปเดตมากมาย สินเจ้า สินเจ้า เปิดแอร์ในยิมได้ไหมไม่ได้เปิดค่ะเป็นคนไม่ชอบยิมเย็นๆชอบยิมร้อน ปุณิกา สวัสดีนะคะคุณครูพรฟ้า ทำผมไปแค่นี้ก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะต้องกลับมาทำผมต่ออยู่ดีวันนี้ก็คือไดตรงไปก่อนเช้าๆนี้เฮ้อแล้วเช้านี้ตื่นขึ้นมาก็คือ17องศาแม่คืออะไรนี่ดีนะว่าพกโค้ทมาต้องขอบคุณอแมนดาชาลิสาออฟดัมนะคะที่ให้ยืมโค้ชเสื้อโค้ทกันหนาวซึ่ง ได้ใช้วันแรกคือวันที่เดินทางแล้วก็เก็บไว้ในตู้ตลอดไม่ได้ออกมาใช้เลยแล้ววันนี้มาที่นี่ก็ ดันพกติดมาด้วยคือก็ไม่รู้นึกยังไงเหมือนกันถึงได้พกติดมาด้วยปรากฏว่าวันนี้ได้ใช้แน่นอน เพราะว่าอากาศ17องศาเฉยเลยเมื่อวาน30เท่าไหร่วะ31 32ประมาณเนี้ยความร้อนก็คือร้อน พอวันนี้ก็คือกลายเป็นว่า17ฉันงงฉันทำตัวไม่ถูกแต่ฉันชอบมันคือความท้าทายอ่ะเข้าใจใช่ปะ มันคือความท้าทายอย่างหนึ่งของชะนี แล้วคือนี่ plan ที่จะแต่งตัววันนี้ก็คือชุดนี้ว่าไง ก็คือ plan ว่าวันนี้ฉันจะแต่งตัวชุดนี้แล้วก็อากาศจะแบบร้อนๆใช่ไหมโอ๊ยปรับไฟก่อน ฉันก็คือจะบอกว่าอากาศจะต้องแบบร้อนๆแล้วก็ในรีสอร์ทบรรยากาศดีๆแต่งตัวให้เข้ากับสีบรรยากาศใดๆลมหนาวมาต้องใส่เสื้อโค้ททับ อดแพ้แวด แบบเรียบร้อยแล้วกันเนาะ อากาศยุโรปเป็นแบบนี้แหละสวยมากขอบคุณค่ะทำไมหนูดู แพลวทุกวันเลยโอ้ขอบคุณนะคะดูกันไปต่อด้วยคุณ MacBook สวัสดี from Poland นะคะ คุณ MacBook แห่งรายการคุยซับโชว์ ทำไมวันนี้ออร่าจับกับปกติโอ้โหขอบคุณค่ะ แผลหายยังคะ แผลที่แขนใช่ไหมที่โดนแตนต่อยใช่ไหมหายแล้วค่ะแต่ว่าวันนี้อยู่ก็แบบ มันคันอะไม่รู้ว่าทำไมเหมือนกันแต่ก็ช่างมันเถอะมันไม่ได้เป็นอะไรมากมายแล้ว ไม่เจ็บไม่ปวดไม่เป็นอะไรก็ดีแล้ว นี่คือเดี๋ยวพอต้องลงไปทานข้าวเช้าแล้วนะทุกคน วันนี้อาจจะได้แบบคุยได้ไม่มากเพราะว่าอย่างที่บอกว่าเอาเวลาเมื่อเช้าอ่ะ1 ชั่วโมงไปออกกำลังกายก่อน แล้วก็ค่อยขึ้นมาแต่งหน้าทำผมเพราะว่าเดี๋ยวเราจะได้แต่งหน้าทำผมกันอีกรอบในตอนบ่าย อันนี้ก็คือแต่งแบบ เบาๆ เบาๆที่เท่ากับ อะไร เบาๆที่เท่ากับว่าเติมทุกอย่างเต็มเท่าเดิมมือเบาๆ โหคนดูเยอะจังเลยอ่ะสวัสดีค่ะ นี่นะคนดูเยอะขนาดนี้นะถ้ามีลูกค้าเข้าอ่ะจะต้องได้ engagement ที่ดีมากเลยอะ ทางประเทศไทยนะคะถ้าลูกค้าท่านใดเห็นว่าเราสามารถรีวิวสินค้าอะไรได้ก็ส่งมาได้นะคะสะดวกมีเวลาหาเวลาให้ได้ไม่ติดอะไรเลย อยู่ๆก็ มีน้ำอะไรโผล่ออกมา ใกล้แล้วผมเสร็จแล้วแหละเอาจริงๆก็ไม่มีอะไรเยอะ ทำแค่นี้ อย่าทำเยอะทำแค่นี้พอ ไม่ทำเยอะเท่ากับ แน่น ไม่ทำเยอะเท่ากับทำทุกอย่างเท่ากับ final เพราะทุกวันคือ final มีคำถามอะไรอีกมีอะไรอีกมีอะไรอีกจะเล่าอะไรให้ฟังอีก นึกก่อนนะ ก็นั่นแหละค่ะวันนี้นะคะถ้าเกิดว่าใครนอนดึกนะคะก็สามารถที่จะดูไลฟ์รอบ Talent Model ได้ตอนประมาณ 4-5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนประมาณนี้เพราะว่ามันจะเริ่มไลฟ์ประมาณ 1 ทุ่มของที่นี่แล้วก็กิจกรรมวันนี้เนี่ยก็คือ เดี๋ยวจะไปทานข้าวแล้วก็ไปซ้อมนะคะซ้อมงานสำหรับคืนนี้ แล้วก็ เดี๋ยวก็กลับมาน่าจะได้กลับมาแต่งตัวส่วนจุ๊บแจ้งยังต้องถ่าย talent อยู่ปะไม่ต้องแล้วมันก็จะมีคนที่จะต้องโชว์ talent โชว์ความสามารถพิเศษก็คือโนราที่เราเตรียมไว้แต่ว่าเราไม่เข้ารอบจ้ะเราก็เลยไม่ต้องโชว์เนาะ เราก็จะมีในเรื่องของ charity นะคะ ของที่จะใช้ประมูลใดๆวันนี้ก็เดี๋ยวจะมีวันนี้คืนนี้ซึ่งการไลฟ์ของกองวันนี้เขาบอกว่าเขาจะไลฟ์แค่ช่วงที่มันเป็นช่วงแข่งขันรอบโมเดล ส่วนกติกาของการแข่งขันรอบโมเดลก็คือเขาจะแบ่งเป็นทวีปเดินทีละทวีปแล้วก็หาผู้เข้ารอบ2คนสุดท้ายของแต่ละทวีป5ทวีปก็จะมีผู้ผ่านเข้ารอบทั้งหมด10คนสุดท้ายแล้วก็ให้ไปเปลี่ยนชุดเพื่อที่จะมา เดินกันต่อ10คนสุดท้ายเดินแข่งกันอีกรอบของแต่ละทวีปใช่ปะก็จะหาผู้ชนะแค่1คนต่อทวีป เท่านั้น แค่นั้นเลย แค่นั้นจริงๆ ก็ นั่นแหละค่ะถ้าเกิดว่าใครยังไม่หลับไม่นอนใครยังแบบว่าอยากดูอยากเชียร์นะคะก็ ประมาณ 5 ทุ่มเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพอจะอัปเดตเวลาให้อีกทีนึงผ่านทางกองประกวดของกองไทยแล้วก็ใน IG Story ด้วย อยากให้ทุกคนได้เห็นชุดวันนี้ที่จะเอามาใส่มากเพราะว่ามันมีเรื่องราว เสร็จ วันนี้เวลาดีจริงๆเชียว แล้วเราก็จะหวีผมเก็บลดผมที่มันเป็นไฟฟ้าสถิตด้วยหวีจาก Stockholm Sweden Ref สปอนเซอร์ของเรานั่นเองค่ะสปอนเซอร์ของที่นี่ ยกขึ้นให้ดูชุด จาก lookbook นะคะวันนี้ lookbook BKK ฮ่า สวย สวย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 แล้ว <laughs> สวยแล้ว เห็นไหมดูสีสิแล้วทำไมถึงไม่มีแดดให้ฉันนะวันนี้ฉันไม่เข้าใจอ่ะสีมันสวยมากเลยอ่ะสีชุดอ่ะขอบคุณ lookbook BKK มากๆนะคะที่ตัดชุดนี้ให้ ตัดชุดให้ใหม่ไปเลย คือแบบ จริตแจ็คกี้ วันนี้ฉ่ำๆ รีวิวแตนโปแลนด์หน่อยตัวใหญ่มันไม่ใช่แค่แตนแต่มันคือแตน อย่างเงี้ย มันไม่ใช่สีเหลืองแม่มันคือสีเขียวมะนาวจ้า อยากให้แหลงใต้ เซรีนา ไม่มีเวลาได้อ่านอะไรของใครเลย รีวิวลิปสีสวยๆวันนี้ใช้ลิปสติก3สีผสมกันรีวิวยังไงดีอะ
ที่เธอบอกจริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า
โอ้ยทุกคนเดี๋ยวมีการทะเลาะกันเรื่องผมทะเลาะกันทำไมเพราะไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะเข้าใจคนที่มาทักว่าแบบทำไมดูผมเสียซึ่งเพราก็บอกว่า <laughs> มันแค่เรื่องผมเองอะทำไมถึงต้องทะเลาะกันอะติได้ค่ะไม่ว่าเลยแต่แค่อธิบายให้ฟังว่าผมมันเสียเพราะว่าเราทำผมทุกวันส่วนคนที่ไปว่าพี่เขาว่าเขามาติไม่เป็นอะไรเลยมันแค่ผมเนาะมันแก้ไขกันได้ทุกคนไม่เอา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 อย่าเอา energy แบบนี้เข้ามาไม่ตีกันนะคะขอโทษทุกคนด้วยที่ทำให้ energy มันไม่ดีนะไม่เอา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  ชุดรีดได้อีกไหมอีกโอ้ my god อย่าลืมสายสะพายไม่ลืมจ้ะ <laughs> เอายังอ่ะเดี๋ยวเราจะทำการไอ้นี่ให้ แคป ให้แคปนะ แคปยัง โอเคหายใจก่อน ไม่เอานะคะทุกคนแค่เรื่องผมเองคือผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยว่าแบบว่าอธิบายให้ฟังเฉยๆว่าผมมันเสียเพราะว่ามันทำผมทุกวันมันเป็นเรื่องปกติแล้วพอก็ไปใส่น้ำยาดัดเพิ่มมาด้วยเพื่อที่จะถ้าวันไหนทำฟาร่าผมก็จะได้อยู่ยาวนาน หนอไม่ตีกันหนอส่วนคนที่ไป <laughs> อย่าไปว่าเขาเลยค่ะให้เขา เนาะไม่เอาเนาะ ไม่เป็นไรนะคะทุกคนไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเลยไม่เป็นไรเลยดูฉันดีกว่าเดี๋ยวฉันจะ เล่นตลกให้ดูก็ได้ อุ๊ยแม่แหก ชุดก็ไม่รีดแล้วจ้ะเพราะว่าชุดนี้คือรีดไปมากเท่าไหร่มันก็ยังคงต้องยับเพราะมันคือผ้าซาตินซึ่งนี่รีดไปแล้วนะเธอ ตอนนี้คือสงสารรูเมทมากที่ต้องมานั่งฟังอะไรแบบนี้ทุกวัน
ชินแล้ว
<laughs> น้องบอกชินแล้วว่ะ กระเป๋าสมบัติบ้าของดิฉันกำลังหาคอนซีลเลอร์อยู่มาปิดรอยแผลตรงหน้าอก พอถึงเวลาจะใช้ของอ่ะมันก็คือไม่เคยหาอะไรเจอเลย
อืม
ฉันงงมาก แม่บอกว่าเต้นให้ดูหน่อยไม่มีทางหรอก วันก่อนนะไปถ่ายวิดีโอมา วิดีโอแนะนำไม่ได้เป็นวิดีโอแนะนำตัวแต่เป็นวิดีโอเหมือนแบบ วิดีโอเปิด วิดีโอเอาไว้เปิดตัววันที่โดนแตนต่อยอ่ะ พอเราจะต้องเต้นปุ๊บแตนก็เลยต่อยเพราะแตนรู้ว่าอีนี่มันเต้นไม่ได้แน่ๆก็ต่อยให้เลยให้ไปโรงพยาบาลก่อน สุดท้ายก็ หนีไม่พ้นอยู่ดีก็ต้องกลับมาเต้น แบบว่าเอาแบบจอยๆอ่ะทิชชู่เปียกหายไปไหนอีกแล้ว อยู่ตรงนั้นไหมอะ
ทำไมของพี่แบบ มีแล้วก็หาย
เอออ๋ออยู่นี่
เออ
เดี๋ยวเราจะเอาโค้ชชีด้าออกมาใส่เพราะว่ามันหนาวข้างนอกอะมันคือ17องศาหยกหยก หย่อนหย่อน นั่นเองเนอะฮู้จะ9 โมงแล้ว ก็ ลุกประมาณนี้นะคะสำหรับวันนี้เดี๋ยวจะลงไปทานข้าวไปซ้อมแล้วเดี๋ยวก็ต้องกลับมาแต่งหน้าใหม่ อีกหนึ่งรอบ เฮ้ยเหนื่อย โพสต์รูปด้วยนะขอแบบจึ้งๆวันนี้ต่างหูไม่ตะโกนแต่สีชุดตะโกนค่ะเนาะเอาอะไรมาไม่ตะโกนก่อนขนาดนี้ แต่ว่ามันเศร้าใจกับการที่เราต้องใส่เสื้อโค้ททับนี่แหละ เห็นสีชุดปะ เห็นเอาอะไรมาไม่เห็น นี่คือโค้ทของอแมนดาชาลิสาออฟดัมนะคะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้โค้ทของด้าอาจจะรู้สึกหนาวมากไปเลย เดี๋ยวนะโบกตัวก่อน โบกตัวก่อนเฮ้อไม่สวยเลย ออกดีกว่า ท้าลมหนาวไปเลยเหรอ น่าสนใจ เนี่ยถ้าเกิดว่ามีคนส่งของมาให้ใช้ให้รีวิวอ่ะก็จะใช้ให้เห็นอย่างนี้เลยนะจะไม่มีการปกปิดไม่มีการเป็นแอบว่าไม่ได้ใช้หรืออะไรอย่างเงี้ยเราทำได้ เสร็จ เพิ่มไฟอีก เสร็จแล้ว เลิกเล่นไปกินข้าว เตรียมตัวไปซ้อม เอาขนมติดไปด้วยดีกว่า ไหนขอดูหน่อยสิ อุ๊ย เขียวไหนไฟแรงเฟอร์ โคดได้นะสีเข้ากันดู เดี๋ยวไม่สบาย เดี๋ยวใส่ค่ะ เดี๋ยวใส่ค่ะ ไม่ได้มั่นใจขนาดนั้นว่าตัวเองจะสู้กับลมหนาวได้ <laughs> ไม่สู้ ขนมติดไปกินด้วยดีกว่า วางก่อน เก็บของแป๊บ หุย700 กว่าคน ทุกคน มาดูอะไรกันน่ะ สวัสดีดีใจที่น้องบอกค่ะ ขอให้ อ๋อ คุณพี่ที่เจอที่คาคูฟคาคาวคาคูฟเขาอ่านว่าอะไรก็ไม่รู้ ขอบคุณที่มาหาอีกครั้งนะคะ คุณพี่น่ารักมากจริงๆเลย ดีใจที่ได้เจอนะคะ ขอบคุณมาก เดี๋ยวโทรหานะ แม่ เดี๋ยวพอจะวาง เดี๋ยวจะหยุดไลฟ์แล้วค่ะ เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวโทรหา เดี๋ยวคุยกัน โอเค เสร็จแล้ว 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 เก็บของ สายสะพายมาแล้วจ้า วิตามินใส่เข้าไป ทิ้งขยะ เอาละ ถึงเวลาไปทานข้าวแล้วค่ะทุกคน แคปยัง แคปยัง แคปต่อยัง เอายัง <laughs> ถ้าเต้นลูกค้าจะเข้า เริ่มเลย ขอจุกจุก <laughs> ให้แพรวานิเต้นเหรอ เจอแน่ เก็บผ้าปูเตียง ได้สิ ปกติก็เก็บอยู่แล้ว โอเคนะคะ จอยแล้วสำหรับวันนี้ทุกคนมาอัปเดตให้ดูกันหน้าผม แล้วก็เดี๋ยวรอติดตามรอบ final วันนี้นะคะ เอ้ยไม่ใช่สิ รอบ final แล้วเหรอ นี่ฉันจะไปรอบ final แล้วอะรอบ Model Talent ก็ถ้าเกิดว่ามีเวลาใดๆนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาไลฟ์ให้ดูกันอีกทีนึง ฉันไปไม่ได้ฉันติดลมทำไงดีอะ ไปเถอะ เพราะว่าเดี๋ยวไม่มีเวลาทานข้าว ไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเจอกันนะคะ